ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tank Town การแข่งขันที่ค้นหาผู้เล่นครับที่มาเดี่ยวก็เปรี้ยวได้ครับเพื่อไปจับทีมแข่งขันในทีม Tank Town All Star ครับวันนี้เรามาดูครับเกมนี้เป็นเกมที่สามในการคัดเลือกรอบ qualify รอบสองแล้วนะฮะจะเป็นยังไงครับเราเดินในนามผู้เล่นครับมีสำนักโทษครับเอ้ยไม่ใช่ดีล่านักโทษครับมีเฮ้ยเฮ้ยครับมีน้องอายครับมียูริจังฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮงเกียร์แทงน่าจะเป็น first blood ครับและเฮงเกียร์แทงโดดเข้าไปคืนครับไม่สนใจครับยอมตายให้ดินกดมากครับแต่รู้สึกว่ายูริจังจะยืนนิ่งยูริจังจะยืนนิ่งโอเคนี่ฮะเอซัน ulti ไปนะฮะหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาจะปัดจะป้าจะป้านะฮะ หลังจากตอนนี้ลบทีมของผมนี่ต้องการให้ผมเข้ามาช่วยฮะแล้วก็ได้ฮะก็ได้ฮะถ้าคุณ พวกคุณจะขอมาผมจัดให้ฮะ นี่ฮะเอาเอาเอาแค่ เอาแค่นิดๆหน่อยๆพอพอเป็นกระใสนะฮะพอเป็นกระใสแค่นี้แหละนะฮะ โอ้โหห้าหนึ่งครับสีแดงรู้สึกว่าจะยับเอาแล้วยูริจังไปทำอะไรครับลูกตรงนั้นเป็นหกหนึ่งแล้วนะโอ้โหแล้วโดนสตาร์ทหนึ่งหัวโลแกนมาแล้วฮะโลแกนมาแล้วหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเฮงเกียร์แทงโดดเข้ามาทำไมโดดเข้ามาทำไมยิงดิยิงดิ ยิงดิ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 อ๋อ นี่ นี่ครับ มันเล่นไงฮะแหม อ๋อแล้วอู๋ฮักแทงเขาไปนวลวงหลัง โอ้บังข้าวหลามมาจากไหนนี่อู๋เต็มหน้านะสองร้อยกว่านะ โอ้โหเล่นไม่มีคนบอกว่าเล่นไม่เป็นเลยนะฮะโอ้ โม้จริงเลยพวกเนี้ย ไม่ไหวเลยโม้โม้จริงเลยนายเออ โอ้อะไรเข้าไป โอเคครับแปดสามครับสีน้ำเงินผมก็ไม่ได้น่าเกลียดอย่างที่คุณคิดครับเราใช้ได้ฮะอ่านี่ฮะแปดห้าครับ โอ้เฮงเกียร์แทงผมโดดแล้วผมต้องตามครับผมต้องตามครับโคเพื่อนโคเพื่อนนี่นี่บังข้าวหลามอ่ะ ข้างบนเขาก็ยังนวลเนียกันนะครับเขาสนุกสนานกันเกินนี่ นี่นี่นี่แหละนี่แหละนี่ฮะเดี๋ยวเรา เราก็แค่นี้พอ โอเคห้าหกครับโอ้เก้าห้าสูสีมากเลยฮะทีมผมมีแห้งเกียร์แทงหนึ่งคันนะที่สามารถที่จะโดดเข้าไปปั่นวงในได้ฮะปั่นมันเป็น เอ โอ อี ครับแต่หัวแรกเขาได้ double damage มาไม่ใช่สิยิงรัวครับเขายิงเขายิงป้อมเขายิงป้อมสนุกสนานกับป้อมจากนั้นนาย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 นี่ฮะเสียงเฮงเกียร์แทงนี่มันดูดีเหลือเกินครับปึ๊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 บนะเออ อย่าอย่ากลัวอย่ากลัวลากนักโทษเหรอเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเอเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอโอ้ นี่ฮะ แปดต่อสิบสองแล้วครับสองนาทีฮะสองนาทีสุดท้ายฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะครับเกมสุดท้ายนะครับสำหรับการ qualify รอบสองนะครับ ต้องบอกเลยว่าสูสีดูดีดูดีบลังดีนะฮะบลังดีเลยนะ และก็สำหรับคนที่มีรายชื่อครับที่มารายงานตัวนะครับ วันเสาร์นี้เจอกันครับรายงานตัวสี่โมงเช้าถึงห้าโมงเช้าครับที่ร้านจีสปีดรามคำแหงแยกสิบสี่ครับ รามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบสี่เออ เจอกันครับ แค่คุณมารายงานตัวครับบอกชื่อครับแล้วพกบัตรประชาชนมาครับ สำหรับแล้วก็คนที่มีทีมนะพกบัตรประชาชนมาหนึ่ง สองคือหัวหน้าทีมครับมารายงานตัวกันด้วยฮะเราจะทำการจับฉลากในวันนั้นครับแล้วก็แบ่งสายไขว้กันเลยครับ ไขว้กันในรอบแปดทีมครับ พูดแล้วมันๆยังไงไม่รู้ครับเพื่อหาแชมป์ประเทศไทยครับ Tank Town Thailand Season ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนไปแข่ง Tank Town World Championship ที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม โอ้โหสิบแปด สิบแปด สิบสี่สูสีมากฮะ score kill ก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากฮะแค่ต่างกันแค่สี่ตัวเองฮะนี่ครับสิบห้าต่อสิบสามแล้วครับนี่ครับมันเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายโอ้โหนี่ฮะเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายนี่ครับสิบหกสามตัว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  สามตัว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 สุดท้ายสามตัวสามตัวเอายิงผิดทีม เราหวังแค่สามตัวฮะเอา น้ำตาน้ำตานองล้นก้นแก้วครับเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่ง